แพทย์หญิงกฤชกร เวียงวิเศษ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ทีมงานจะพาท่านไปชมพิธีมอบใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของคณะแพทยศาสตร์ มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์จังหวัดนครนายก เชิญชมครับ หลังจากส่งบัณฑิตเข้าไปรายงานตัวและลงทะเบียน บรรดาผู้ปกครองก็จะยืนรอบัณฑิตหน้าห้องครับ
หนาวเหรอ พ่อถือก่อน ไม่หนาว ไม่หนาว
บัณฑิตรายงานตัวเสร็จแล้วครับ ก็จะกลับมาแล้วก็ผู้ปกครองก็จะช่วยแต่งตัวให้ครับ บัณฑิตที่มารายงานตัววันนี้ก็ประมาณ100 กว่าคนครับ ซึ่ง พิธีมอบ ใบประกอบ วิชาชีพเวชกรรมนี่ก็คือจะจัดขึ้นที่อาคารคณะแพทยศาสตร์ชั้น 3 มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ ระหว่างที่รอทางมหาลัยก็จะจัดอาหารพวกข้าวต้ม โจ๊กหรือเครื่องดื่มต่างๆไว้รอบัณฑิตและผู้ปกครองครับ ตอนนี้ได้เวลาที่บัณฑิตจะเข้าห้อง ประชุมเพื่อรับ ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็จะอนุญาตให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่เข้าร่วมงานได้2 คนครับรวมกับบัณฑิตและไม่เกิน3 คนครับ ซึ่งงานครั้งนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้มาร่วมงานด้วยครับ โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเทพ เป็นผู้มอบใบประกอบ วิชาชีพเวชกรรมครับ ร่วมกับคณาจารย์และทีมงาน ผู้มีเกียรติอื่นๆครับ ซึ่งขณะนี้อธิการบดี คณบดีคณะแพทยศาสตร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล และคณาจารย์ท่านอื่นๆได้มาถึงพิธีเรียบร้อยแล้วครับ
น้องบัณฑิตแพทย์มศวรุ่นที่ 34 ทุกคน และผู้ปกครองทุกๆท่าน เข้าสู่พิธีมอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม และปฏิญาณตนของบัณฑิตแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กระผม อาจารย์นายแพทย์มนัสวินอ่อนหวาน ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาศักยภาพนิสิตคณะแพทยศาสตร์
และดิฉันอาจารย์แพทย์หญิงนิมลิน กาญจนกูล อาจารย์ประจำภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ เราสองคนจะขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และเป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะคะที่น้องๆได้เติบโตไปเป็นแพทย์ไปรับใช้สังคมในที่ต่างๆ
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีการ มอบใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมครับ บรรดาผู้ปกครองบัณฑิตก็มาร่วมงานด้วยครับ
เวชกรรม ประจำปีการศึกษา 2566 แพทย์หญิงจันยาวัฒน์ สุวรรณาลัย แพทย์หญิงทิพย์อวนถนอมคุณ
ตอนนี้เริ่มพิธีการมอบใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแล้วครับ
แพทย์หญิงธัญวรัตน์เต็มยอด แพทย์หญิงธัญนิตา พิริยวิรุธ แพทย์หญิงกฤษกรเวียงวิเศษ แพทย์หญิงกันทมณีชัยรัตน์ แพทย์หญิงกันสุดา
และสำหรับแพทย์หญิงกชกรหรือหมอไม้ เป็นคนในตระกูลเวียงวิเศษนี่แหละครับ เป็นลูกสาวผมเองครับ หรือชื่อในนาม เจอนี่ Holiday ครับ
บัณฑิตแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรุ่นที่ 34 ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อที่ประชุมอันมีพระรูปสมเด็จพระมหินทราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ผู้บริหารคณาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า บัณฑิตแพทย์วศินทร์ บัวพิพัฒน์วงศ์ ในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
บัณฑิตแพทย์
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
กำลังกล่าว ปฏิญาณครับ
ข้าจะปฏิบัติตามข้อบังคับแพทยสภา ว่าด้วยการรักษาจริยธรรม ทุกท่านแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
ของภาควิชาคะแนนเฉลี่ยสูงสุด และรางวัลจากภายนอกอื่นๆนะครับ ประจำปีการศึกษา 2566 ลำดับแรก ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสมชายสันติวัฒนากุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
อันนี้เป็นการมอบ รางวัลเพื่อให้เป็นกำลังใจแก่บัณฑิต
ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลครับ
ที่เรียนเก่งเรียนดีนะครับ แต่ละสาขาครับ
รางวัลแรกนะครับ รางวัล บัณฑิตแพทยศาสตร์ดีเด่นนะครับ ประจำปีการศึกษา 2567 ผู้ได้รับรางวัลได้แก่ เอารู้ตัวก่อนใช่ไหมโอเคนายแพทย์วศินทร์บัวพิพัฒน์วงศ์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับแล้วก็ขอบพระคุณผู้ได้รับรางวัลคะแนนยอดเยี่ยม รายวิชากม 611 กุมารเวชศาสตร์ปฏิบัติการคลินิก 3 ได้แก่ นายแพทย์ณัฐพงษ์ธานีรัตน์ครับ เวชศาสตร์ฉุกเฉิน ได้แก่ นายแพทย์วราวุธแหยมญาติครับ สูงสุดถึง 4.00 ได้แก่ นายแพทย์ปรินทร์มนัสเกียรติ ยังมีอีกเยอะครับ
และในฐานะอาจารย์ในภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทย์ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งที่ปีนี้พวกเราได้จบการศึกษาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ การที่ท่านได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั่นหมายความว่าท่านมีความรับผิดชอบอยู่บนบ่าทั้งสองข้างทั้งสองของท่านนะครับ ไม่ว่าจะหนักจะเบา สิ่งนั้นท่านก็แบก
หลังจากเสร็จพิธี ทางมศวก็จะเปิดเพลงเพื่อรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ
หากมีรถไฟบนฟ้า วิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก นั่นจะดาวอังคารไม่อยากจะดาวพลูโตหน่อยได้ไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเมื่อหัวใจ มาจองกันทางที่ไม่มีช่องทางที่คือเป็นเรื่องที่ลมที่ไหลทะเลมันจะจุดวงวิ่งเป็นลอยเธอไป แสงตะวัน แค่มองตาฉันที่จะ walk away จะพาไปเมียกับวีที่มีท้องทะเลซึ่งมันก็พอไปเป็นปากกาลีโออาร์เอระยิบระยับจะเป็นปากกาอยู่ปลายอาณาเขต จักรวาลมีสถานพิเศษฉันไม่เคยได้ไปรอไปจากเธอเพียงเธอคนเดียวนั้นพอรอมานั่งคอเคียงฟังที่พักแสงละกัน ไปด้วยกัน เธอไม่ต้องกังวลนาทีนี้ we need the money เพราะว่ารถไฟของฉันก็คือจะรักไม่เหมือน Ferrari ฉันก็คงเอ๊ะ อยากจะเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขต จักรวาลมีสถานพิเศษฉันไม่เคย
ตอนนี้เป็นอันว่าเสร็จพิธีมอบใบ ประกอบวิชาชีพเวชกรรมสมบูรณ์แบบครับ หากทีมงานกล่าวผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลคลาดเคลื่อนเป็นบางส่วน ทีมงานต้องขออภัยท่าน มาณที่นี้ด้วยครับ และทีมงานก็อดไม่ได้ที่จะขอบคุณทางมหาลัยที่อบรมลูกสาวให้เป็น คนเก่งคนดีของสังคมครับ และสำหรับคลิปนี้ หากท่านดูจบแล้ว ฝากท่านกดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ